สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านนะครับผม บ่าวบาสสาวน้อยรายงานตัวครับผม วันนี้ก็พบกันเหมือนเดิมครับผม วันนี้มาเกี่ยวข้าวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคุณตานะครับผม เพิ่นเก็บข้าวขอบกันแท้ครับพี่น้อง เก็บให้เกี่ยวง่ายๆ เด้อครับ อันนี้ก็ข้าวก็ถือว่าล้มแน่อยู่ครับ ก็จะมีล้มแน่ยืนแน่ครับผม ฮะ
ลงเพจดิ
บ่ครับ ยูทูบ เต็มแล้วเต็มแล้ว หมานแล้วครับหมานแล้ว บักโทนใหญ่บักโทนใหญ่ ไปอักอยู่จังได ไปอักอยู่จังไดล่ะ โอ้ยหมานแล้วครับพี่น้อง โอ้โหโหโหสูสีของพี่ได้เลยวะ บักใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้หมานหมานครับหมาน เอาออกแล้วแถว ปุ่ม2ครับพี่น้องสำหรับนาเจ้านี้นะครับปุ่ม2ก็จะเป็นอุ้มใหญ่นะครับอุ้มนี้ประมาณตัน2ตันถึงตัน4นะครับผม ข้าวก็ลูกก็เริ่มออกแล้วนะครับนี่ เขาเพิ่นล่มครับพี่น้องบัดนี้ก็ลูกเขาก็เริ่มเกิดแล้วครับผม มันนี้ก็หมานแล้วครับได้หนูหน้าใหญ่ตัวหนึ่งแหละพี่น้องหนูพุกครับผม ถาลุ่นถาเมืองไปน้ำกันอีกครับสิหมานอีกบ่ครับผม ลุยไปลุยไปเกี่ยวข้าวนา เกี่ยวข้าวน้ำครับผม เกี่ยวข้าวแซ่น้ำครับพี่น้อง และอีกนาสองนากับเสียเลี้ยวแล้วครับสำหรับหน้านี้ครับผม โอ้ จัดไปยาวๆ อันนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ ไอ้คันคูโบต้าครับนั่น คันคูโบต้านั่นคือว่าเขาจมน้ำไปเลยครับพี่น้อง ก็จะเหลือคนละนิดคนละหน่อยก็จะเสร็จนะครับสำหรับนานี้ครับผม นกเอี่ยงก็หลายหลายพี่น้องเต็มเลย มาครับทุกท่าน ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เหลือแค่ไปตลาดนะครับผม บ่าวบาสก็จะขอปิดคลิปไปเลยนะครับ เมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ ชาแนล นะครับ สำหรับวันนี้บ่าวบาสสาวน้อยลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม